เอยโย สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าเมื่อย้อนกลับไปสมัยก่อนหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะออกเดินทางจากบ้านไปที่ไหนสักแห่งคงจะเป็นเรื่องที่น่ายุ่งยากน่าดูเพราะอะไรน่ะเหรอครับก็เพราะว่าเราไม่มีแผนที่ยังไงกันเล่าป่ะวันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูประวัติของแผนที่ว่ามันมีแหล่งที่ไปที่มายังไงแผนที่ยุคแรกเนี่ยมีหน้าตาแตกต่างจากแผนที่กระดาษในปัจจุบันมากเพราะว่าแผนที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า map ในความหมายเดิมหมายถึงผ้าให้สัญญาณดังนั้นเนี่ยแผนที่สมัยก่อนจึงเขียนลงบนผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วเขียนบนผ้าก็เป็นประวัติความเป็นมาของแผนที่ครับแต่ความสงสัยของผมน่ะมันก็ยังทวีคูณขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก่อนที่มนุษย์จะมีผ้าใช้และแผนที่เนี่ยมันถูกเขียนลงบนอะไรกันล่ะแผนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคือแผนที่เหมืองทองคำซึ่งเขียนลงบนดินเหนียวครับอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลอยู่ในนูเบียทวีปแอฟริกาและแผนที่โลกซึ่งเขียนลงบนแท่นดินเหนียวในบาบิโลเนียเมื่อราวเจ็ดร้อยปีก่อนคริสตกาลส่วนแผนที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียคือแผนที่ผ้าไหมในจีนอายุราวๆสองร้อยปีก่อนคริสตกาลมันดูคล้ายกับรูปภาพมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแผนที่ในปัจจุบันผู้ประดิษฐ์แผนที่โลกที่มีลักษณะเหมือนในปัจจุบันคือโตเลมีครับเป็นนักภูมิศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวกรีกเขาประดิษฐ์แผนที่ยุโรปจีนและแอฟริกาขึ้นเมื่อคริสตศักราชหนึ่งร้อยห้าสิบแผนที่เหล่านี้ระบุทั้งเส้นละติจูดเส้นลองจิจูดและแสดงทิศเหนือของแผนที่ด้วยนับเป็นแผนที่ที่ชัดเจนมากสำหรับสมัยนั้นจนเมื่อปลายศตวรรษ
Wow.
หนึ่งพันเจ็ดร้อย แผนที่ที่รวมทุกทวีปไว้จึงประดิษฐ์ขึ้นได้สำเร็จตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี